สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Harvest Moon Back to Nature คลิปนี้เป็นคลิปที่ สามสิบ นะครับ เป็นวันแรกของฤดูร้อน วันนี้อากาศแจ่มใสมีเทศกาลว่ายน้ำครับ พรุ่งนี้ก็อากาศแจ่มใส คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาโชว์ว่า แข่งเทศกาลว่ายน้ำเนี่ย แข่งยังไงให้ชนะ โอเคเรามาทำงานฟาร์มกันก่อนดีกว่าครับ อ้าว โอเคครับ หัวใจขึ้นแล้วออก ยังไม่มีลูกบอลนะครับหมา หว่องยังไม่มาขายให้ ดูปลาหน่อยสิ ตัวเล็กเหมือนเดิม ตอนนี้ตังค์เรามีอยู่ เกือบแปดพันนะครับ วันนี้จะไปขุดแร่ได้แปดพันนะ เพราะพรุ่งนี้จะไปซื้อ เอ่อ เรียกว่า สับปะรด แปดแปลง เพื่อมาปลูก แล้วก็จ้างคนแคะครับ มารดน้ำ ผมต้องดูนะครับว่าเขาสามารถลดได้หมดหรือเปล่านะภายในวันหนึ่ง วันนี้ภารกิจส่งไข่เราไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นเทศกาล ผมไม่รู้นะครับว่าคนแคะจะสามารถรดน้ำ สี่ตัวเนี่ยจะสามารถรดน้ำได้ แปดแปลงได้ครบหรือเปล่าภายในวันหนึ่งผมต้องรอดูครับ เพราะถ้าถ้าเขาทำได้ผมก็จะได้เอา บัวรดน้ำเนี่ยไปพัฒนา โอเค เอาไปเก็บของป่ากันก่อนดีกว่า ฆ่าเวลา เพราะว่างานเริ่ม สิบโมงนะครับ ต้องไปหลัง สิบโมงเท่านั้น ไปก่อนไม่ได้ ของป่านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมีแค่ หญ้านะครับ หญ้าแดง ถ้าฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ฤดูถัดไปเนี่ยจะมีเยอะ มีองุ่น มีแอปเปิ้ล เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปให้สาวเลย เดี๋ยวไปเก็บบนเนินเขาเลย เออ ไม่ดีกว่า เก็บไปละ เพราะว่าเทศกาลไม่น่าจะให้อะไรได้ ผมคิดว่านะ เหมือนครั้งที่แล้วที่เอาไปให้นะไม่ได้ ที่เอาไปให้เทศกาลทำอาหาร โอเคครับ แช่น้ำแร่ก่อน เพราะมันจะเพิ่มพลังเวลาไปแข่งมันจะได้เปรียบ ห้ามเหนื่อยนะครับ เหนื่อยไปนี่ไปว่ายไม่ไหวหรอก นี่ครับ หลับแล้ว ไปกันเลยดีกว่า ฤดูกาลนี้เราน่าจะปลูกข้าวโพดได้นะครับ ซึ่งทำกำไรได้ดีทีเดียว ฤดูกาลนี้ผัก ค่อนข้างจะกำไรดีมาก หรือมากที่สุด โอเค เรามาถึงเทศกาลว่ายน้ำแล้วนะครับ มาแล้ว โอเค เขาบอกว่าทะเลเนี่ย มันไม่ได้ง่ายนะ ในการว่ายน้ำ อ๋อ เขาบอกว่าเนี่ยมันทะเล มันไม่ง่ายเหมือนการว่ายน้ำในในคลองหรอก ระวังด้วย เขาบอกว่าเขาจะ รอดูนะว่าคุณอ่ะ อ๋อ เขาเหมือนจะเป็นคนที่รออยู่ที่เส้นชัย บอกว่าไม่สำคัญหรอกถ้าคุณจะถ้าเราจะชนะนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือ การมาร่วมทุกๆปี คุยผิด แม่ยังทักคนทั้งงานไม่ครบเลยไปทักนายกซะแหละ ไม่เป็นไร เราทักจากหลังงานก็ได้ โอเค เขาบอกว่า โอเคนะ เขาจะอธิบายให้ฟังก็คือ ให้กดปุ่ม X เนี่ย ในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แล้วกดปุ่มสามเหลี่ยมเนี่ย เพื่อขึ้นมาหายใจ เพราะว่าลิกเนี่ย รออยู่ที่ จุดหมายปลายทาง บอกว่ายให้ดีที่สุดแล้วกัน นี่นะก็จะเป็นลิก ยืนอยู่เป็นเหมือนแบบ คนคอยบอก บอก โชคดีนะทุกคน โอเค เขาบอกว่าเข้าใจที่อธิบายไหม แล้วก็บอกเข้าใจไปนะครับ โอเค ไปเลย เดี๋ยวว่าให้ดู ชนะครับ เป็นยังไง อ้าว คนนี้ว่ายไม่ถึง ก็คือนะครับ เวลาว่ายเนี่ย ในสอง สองสามรอบแรกเนี่ย ในต่อการขึ้นมาหายใจเนี่ย คืออย่าให้ หน้า หน้าของตัวละครที่มันจะเป็นหน้ายิ้มกับหน้าปกติแล้วก็หน้าเหนื่อยครับ ในสองสามรอบแรกก็คือให้เป็นได้แค่หน้า หมายถึงกดไปรอบแรก ให้อย่าให้ต่ำกว่าหน้าหน้าเฉยๆครับ คือ มันจะมีหน้ายิ้มกับหน้าเฉยใช่ไหมครับ พอหน้าเฉยปุ๊บให้เรากดขึ้นมาหายใจ แล้วพอ เป็นหน้ายิ้มเราก็กดว่ายต่อ แล้วก็เป็นหน้า เฉยแล้วก็กดขึ้นมาหายใจอีกครั้ง แล้วก็เป็นหน้ายิ้มเราไปว่ายต่อครับ แต่เวลาว่ายเนี่ยจะอธิบายว่าไม่ต้องว่าย กดแบบยิกๆนะครับ กดยิกมันไม่ได้ช่วย เพราะว่าเกมเนี่ยมันเป็นเกมเก่าแล้ว มันไม่ได้ ตอบสนองดีเหมือนเกมสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นให้กดเป็นจังหวะประมาณแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรเงี้ยครับ มันจะไปเร็วกว่า แล้วไม่ใช่กดแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ ก็คือกดไปประมาณแปดทีนะครับ แล้วก็ขึ้นมาหายใจ ครั้งสองกดไปประมาณเจ็ดทีขึ้นมาหายใจ ครั้งที่สามกดไปประมาณสี่ทีขึ้นมาหายใจ ครั้งที่สี่ก็กดจนสุดเลยครับ ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจ แล้วก็ ว่ายให้สุด แล้วสุดท้ายก็คือกด กดไปเลย ไม่ต้องขึ้นมาหายใจ หายใจแค่สามครั้งนะครับที่ผมเล่น โอเค แล้วก็มาคุยกับสาวในงานหน่อย บอกคุณชนะนะ ดูคุยกับใครกันนะ ใครก็เก่ง บอกโอ้ย เขาบอกเขาปล่อยไป มันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไร ตอนว่าแบบแพ้แล้วก็ทำเป็นเชิงดี ก็จะมีผล power berry ขึ้นมานะครับ เป็นสามลูกแล้ว อันนี้ก็จบไปได้ด้วยดี โอเคครับ ก็คุยไป บอกคุณว่ายน้ำเก่งมาก บอกว่า บอกเขาทำไม่ได้แล้ว เหนื่อยแล้ว อันนี้ก็แบบ อะไรยายเขาจะว่าเขาอะไร บอกอ๋อคุณดีมาก บอกอ๋อเขาบอกเขาไม่ดีเลยแต่ปีหน้าทำให้ดีกว่านี้ เอาให้ไปเลย ให้ไม่ได้อะผมว่าแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เจอกับที่รักเราหน่อย อ๋อทำได้แล้วเขาบอกผู้เล่ทำได้แล้วเดี๋ยวเอากลับบ้านกันดีกว่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับมีเทศกาลก็ชนะไปแล้วโอเค แต่ที่ต้องทำตอนนี้ก็คือไปขุดให้ได้ แปดพัน เราจะไปซื้อ ซื้อเอ่อ ซื้ออะไรนะ ซื้อสับปะรด ลืมตลอดเลย แปดพัน แป๊บเดียว ไม่นาน ไม่นาน ไม่ลง ไม่ลง เอาไปขายได้นะครับแร่ อุ้ยกดผิด มันจะได้ แปดพัน แล้วนะ เกินมาแล้วครับ พอละ เอาไปสับต่อไม้ต่อดีกว่า เพราะว่า หลังจาก เออ จะบอกว่าไงดีหลังจาก พัฒนาบัวรดน้ำเสร็จก็จะ ต่อเติมบ้านนะครับ ไม่สิ พัฒนาบัวรดน้ำเสร็จก็จะซื้อตะกร้าแล้วก็ต่อเติมบ้าน แล้วก็ซื้อวัว แต่ไล่ๆกันเนี่ยนะครับยังไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงก่อน วัวก็ดีนะครับทำให้เรา มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยการรีดนมแต่เราต้องไปซื้อเครื่องรีดนมจาก ร้านตีเหล็ก เอ้ยใช่หรือเปล่านะ น่าจะใช่นะจากร้านตีเหล็ก ไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้ พรุ่งนี้คงไม่ว่างมาตัดต่อไม้อะนะ วันนี้ว่างก็ทำไปก่อน หมดยังเอ่ยอ่าเหลืออีกตอนนี้ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอันแล้วนะครับ โอเคเราไปกันเลย แช่น้ำมาแต่ตื้นสาย เช็คงานหน่อยครับว่าเสร็จหรือยัง ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับ มีไข่ มี ไก่ เดี๋ยวเราจะได้รายได้จากไข่นะครับ ไข่ไก่เยอะขึ้น ค่อนข้างเยอะมากเลยแหละ โอเคครับ ไปกัน ผมจะโชว์ปฏิทินนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค วันนี้เป็นเทศกาลว่ายน้ำแล้วก็จบไปแล้ว โอเค อันต่อไปก็คือเทศกาลวันที่เจ็ดนะครับ เป็นเทศกาลไก่ ไก่ของเราก็น่าจะแข่งได้นะ เพราะว่าหัวใจก็ใกล้เต็มละ เทศกาลต่อไปวันที่สิบสองครับ เป็นเทศกาลปลามะเขือเทศที่ลานกว้าง อันต่อไปก็เป็นวันที่ยี่สิบนะครับ เป็นเทศกาลประกวดวัวครับ แต่เรายังไม่สามารถเข้าร่วมประกวดได้ เพราะว่าวัวเรานี่ยังไม่มีเลย แล้วก็ถึงมีก็ไม่ชนะหรอกครับ โอเค อันนี้เป็นเทศกาลดอกไม้ไฟนะครับ เทศกาลพลุหรืออะไรสักอย่างนะ อยู่ที่เนินเขานะครับ โอเค ไปนอนกันดีกว่า สำหรับคลิปนี้นะคงจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ในเรื่องของการเทศกาลว่ายน้ำนะครับ แข่งไงให้ชนะ นี่ครับดูเลยว่าชนะแล้ว โอเค เรามาเซฟกันดีกว่า โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ